यो भव โมคะลานเถนะเจ้าส่วนการปรมอบข้อโดยพระธาตุแห่ง Oh, एना Thank you. ตาโนเลวังตาวังวิชโยโห้ิชัยยาสุชยยามังคะเนอปะละชิตตปันังคิสิเจปตาติปุกะเลภิเสเจสาภุทานัะกาปะคาโตภาโมทิสุนังกาทังสุมังตาลังสุปั ตังสุโมทังสุขโนสุโมโตจะสุทิทั้งนรมาจาริภะภะคินังกายกัมมังวาจาริภะภะินังมริภะภะินังตโัมอะนริทีเจปะทักกินังปะทักกินังนิจตาวาล บะเถบะตามเมตตาบัวที่ยามโอ้ทษเางนติวัตนวัตวัวิเยนิชยสุชยมังคารีอับปาราิตนังเกสีเสบะตบุเลอาิเศ xa băng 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 yeah Round. ปทักินาปะทักทินาปะทักมนาปะทักทินปะทักทิณะทักินาปะทักาปะทัตปะทักิาปะทาินาปัาา วันนี้เป็นวันสงฆ์องค์พระาธาตุที่วัดสันปลายางหลวงนะครับโดยพระเดชพระคุณท่านคุบายอินทร์ท่านก็มาเป็นองค์ประธานสงฆ์ในพิธีการสงน้ําพระาธาตุนะครับที่วัดสันปลายางหลวงนะครับจะให้ท่านได้ดูบรรยากาศที่วัดนะครับมีศาสนาวัตถุมากมายที่สวยสดงดงามนะครับไม่ว่าจะเป็นอุโบสถพระวิหารนะครับท่านสร้างได้ดีมากๆครับสวยสดงดงามมากเลยนะครับ ว่าท่านใดอยากจะมากราบไหว้สักการบูชาอยากจะมาเที่ยวลำพูนนะครับมาชมวัดสันปลายางหลวงท่านจะไม่ผิดหวังนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์พระรอดด้วยนะครับบรรยากาศที่ผมให้ท่านชมนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่วัดสันปลายางหลวงซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่าทางคณะสงฆ์ตลอดจนถึงอุบาสกอุบาสิกานะครับได้พากันมาส่งองค์พระาธาตุนะครับส่งน้ำ อันอยู่บนนั้นนะครับเป็นพระบรมมาสารีริกธาตุนะครับนำมาจากเทศเมียนม่านะครับผมขอส่งงามบ้างนะครับส่งสมธุส่งปล่อยนะครับ ตอนนี้ทางวัดก็บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับในพระวิหารอยู่นะครับที่มองเห็นอยู่นั้นเป็นพิพิธภัณฑ์พระรอดนะครับของจังหวัดลำพูนอยู่ที่วัดสันประยามหลวงเียรวครับเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับนำมาจากประเทศเมียนมานะครับสวดยสดวัญามเป็นอัฐิของพระโมคคัลลานะภาษาดีบุตรโมคคัลลานะองค์พระ ่สมมาสมมสังพุทธเจ้าพี่น้องอยากจะมาเที่ยวเมืองลำพูนมาแวะไหว้พระที่วัดสันปยางหลวงท่านจะไม่ผิดหวังนะครับมีศาสนาวัตถุสวยงามมากมายไม่ว่าจะเป็นพระวิหารอุโบสถนะครับตลอดจนถึงองค์พระาธาตุนะครับผม